Feedback ดีมากนะครับก็ตอนนี้ มีบางเพลงที่เราไม่ได้ตั้งใจจะโปรโมทเนี่ยอย่างเพลงปลุกฉันได้ไหมก็เป็นเพลงที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนชอบมากแล้วก็ขอตามคลื่นวิทยุเยอะมากนะครับผมก็ตอนนี้กำลังเหมือนกับว่ากระแสก็ตอบรับดีมากๆจากแฟนๆด้วยครับผม
ช่วยปลุกฉันได้ไหมให้ตื่นขึ้นมารับรู้ความจริง ว่าวันนี้ทุกสิ่งที่มีได้พังทลาย บอกกับฉันว่ารักเราจบว่าเธอคบเขาไม่รู้หรือไงใช้คำรุนแรงเพียงใด จะไม่ว่าเธอเลยสักคำช่วยทำให้ที
ก็ฝากผลงานกับแฟนๆ Acts Channel ทุกคนนะครับว่าผลงานต่างๆที่จะทำต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับ Gun ก็จะตั้งใจทำแล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีสุดให้สมกับที่แฟนๆทุกคนเนี่ยนะครับให้กำลังใจกันแล้วก็รอดูผลงานกันด้วยครับ